สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำการสร้าง QR Code เพิ่มคะแนน ฟังก์ชันนี้จะเหมาะสำหรับร้านค้าที่ต้องการเพิ่มคะแนนทันที ทำให้ร้านไม่ต้องเสียเวลาในการกรอกเบอร์โทร แท็บค้นหาสมาชิก อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำอย่างไร ไปดูคลิปกันเลยค่ะ
สร้าง QR Code เพิ่มคะแนน เริ่มจากไปที่ปุ่มสร้าง QR Code เพิ่มคะแนน การแสดงปุ่ม shortcut สร้าง QR Code เพิ่มคะแนน ผู้ประกอบการสามารถเข้าไปที่แก้ไขโปรไฟล์ เลือกแท็บตั้งค่าขั้นสูง เลื่อนลงสังเกตคำว่า แสดงปุ่มเมนูหน้าร้านค้า สวิตช์ไปที่ปุ่ม On ตรงรายการสร้าง QR Code เพิ่มคะแนน หลังจากเปิดสวิตช์แล้วเลื่อนลงกดปุ่มตกลง ปุ่มสร้าง QR Code เพิ่มคะแนน จะปรากฏเป็นปุ่ม shortcut ที่หน้าร้าน สามารถกดเข้าใช้งานได้ทันที หรือสังเกตเครื่องหมายสามขีดที่อยู่ด้านบนขวามือ เมื่อกดเข้าไปจะเจอทุกเมนูการใช้งาน กดเข้าไปที่สร้าง QR Code เพิ่มคะแนนแบบจำกัดเวลา จะเจอสร้าง QR Code เพิ่มคะแนน และสร้าง QR Code คะแนนจากยอดชำระ กดไปที่สร้าง QR Code เพิ่มคะแนน ร้านค้าระบุจำนวนคะแนน กำหนดวันหมดอายุคะแนนว่าจะให้คะแนนนี้หมดอายุวันไหน หากคะแนนไม่มีวันหมดอายุ สามารถปล่อยว่างได้ค่ะ หลักฐานการชำระเงิน ทางร้านสามารถแนบไฟล์หลักฐานการชำระเงินของลูกค้า เพื่อป้องกันความสับสนที่จะเกิดขึ้น ระหว่างร้านค้าและลูกค้าได้ และร้านค้าระบุหมายเหตุของการเพิ่มคะแนน ตรงนี้จะระบุหรือไม่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วกดปุ่มสร้าง QR Code เพิ่มคะแนน ให้ลูกค้าสแกน หลังจากที่ลูกค้าสแกน คะแนนจะอัปเดตแบบเรียลไทม์ค่ะ ติดตามคลิปอัปเดตฟีเจอร์ตัวช่วยดีๆ ที่อำนวยความสะดวกในการทำงานได้ที่นี่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ